สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ บัดนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเจ็ด ข้าพเจ้านาย Wanchana พุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธระมาโนธานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคะโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธารวิสเม ยะขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเท เอกังวินา ตะทิตะเรสะมะสัมภะเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีระญาณวิสยังอติทุตถะสัทถังวิญญูหิปันทิตะชะเน กิวิชัญญะรูปังโรกัมหิเกหิจิ กะ ถันจุปะรัพพะนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุทธะปสาทฐานังปุญญัต ถิกานะ มะสมุต สมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปะมุจจนะ มุขสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา ยุป นิสยถังสัมมากิเลสมะละโสทะ นะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสะเลหุปะเสวะนิยัง ปาเนหิจาปิ สรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนะ จิตตาตถานุปาริ จริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขีภะเวมุ เตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปะมา นะภูโตโลกุตตราภิสมโย นิยโตสุโพชฌังตัสโสปะ นิสยจะยายะ อะยัมปิโหตุ วัตถุตตะเยปริจิโต สุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโท สามังวพุทโธ สุคโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสะ นาถันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะ โชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมะทะระสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะ ทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโคจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตา ยารัทสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะ กาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโรคธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาจกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโรคธาตุหิเทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปาสารยะภาสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชา เตจะรันติสุธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกะโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะ มะนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา ภิญโญปัญจสเตยตวา วเนกาปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัสสาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังเอ อเปเกสตะมัทธขุงสหสัง อัฏฐสัตตเรงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาภูตาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตะโตอมตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังคิตายิสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากาปิลาวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคเหโกเวปุลลสาวินิเวสนัง พินโยนังสตาสหสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคเหโกโสภาคะสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตถรัตโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเบโรตปัสสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวาเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิ กาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิพันธุจะ ปานะโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโน คันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภัส สานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพะลัสสะตราอาคูปายาคาสายาติภิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเว หายะสาเต วนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ธนะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหสตัญจะ ภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมติง วรังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยัสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวา ชระมัคคิ สิขาริวะอริ t กาจโรชาจะ อุมาปุผะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตสัสตากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสปติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาราคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชามิสกาจะยัสสิโนฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตสัสตากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาทุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเส สัทเถเตเทวะนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปาวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินนะมนาสวังทะเขโมคะ ตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคะเสวติงวนัง สหัสระพัมมะโรกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสรพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะคณหัสสะมันทิยัง เอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริธา ปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโน กนหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละ มาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะปะคีตวานจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีต ราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ